สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Stick War Legacy นะครับภารกิจที่ สามร้อยยี่สิบห้า สามร้อยยี่สิบหก นั่นเองนะครับผม ก็น่าจะอีกสอง อี พี ก็จะหมดภารกิจในเดือนนี้แล้วเนาะพอหมดตรงนี้เสร็จปุ๊บก็เดี๋ยวเราก็จะวนกลับไปเป็น Stick War เอาไม่ใช่วนกลับไป เราจะต้องกลับไปทำไอ้นี่ให้สำเร็จนะครับอ่าบัตเบดบอลลอนบัตเบดนั่นเองเนาะไปรีวิวสกง skin กัน แต่ว่าเล่นภารกิจหน้าอีกสาม อี พี ก็จบแล้วครับโอเคเดี๋ยวไปสามสองห้าก่อนนะครับผมภารกิจสามร้อยยี่สิบห้านะครับเอาชีวิตรอดนั่นเองเราจะได้เจอกับ Death และ Stone Giant นะครับซอมบี้หินยักษ์เล่นแบบ deathmatch สร้างได้ทันทีนะครับจะได้ทองทุกๆสี่สิบวิไม่มี miner เอาโอเคนะเล่นแบบ insane ไปก่อนนะครับนี่ไงไม่มี miner จริงๆด้วยโอเคลุย โอเคครับผมอ่าได้ทองมาแล้วนี่ไงทองจะมาทุกสี่ทุกสี่สิบวินาทีนะครับ เรา จะได้เจอกับกองทัพ Death ใช่ไหม Death และซอมบี้หินยักษ์ใช่ไหมครับ ไม่มีกองทัพอื่นใช่ไหมไม่ไม่โกหกเราใช่ไหมเพื่อน ถ้าไม่โกหกเราก็ อ่ะยิงยัดหน้ากันไปครับ เออนั่นแหละเดี๋ยวก็ตายเนี่ยเอานักธนูมายืนตรงนี้เลยครับเฮ้ยเดี๋ยวพี่ เขามี Toxic Death มาด้วยครับ Toxic Death ก็มาครับหันมาหาเรานี่เออนั่นแหละอ่าปาพื้นไปนั่นแหละครับปาไม่โดนเราหรอกเราล่อเราล่อ โอเคแล้วก็ได้นักธนูเซตใหม่มา มาเติมกำลังพลครับเฮ้ยโอ้โหผีพุ่งครับเฮ้ยโอ้เขาไม่สนใจเราเลยครับ พี่เขาจะไปเอานักธนูอย่างเดียวเลยครับผม ตายไปแล้วหนึ่งครับ อย่าอย่าอย่ามาอย่ามาโอ้เราตายไปหนึ่งคนแล้วนะพุ่งกันมาอีกแล้วครับ โอ้โห เออมานี่ตีเรานี่ตีเราตีเรานี่ เราล่อให้เขาตีเราครับเออนั่นแหละ เยี่ยมเยี่ยมอะไรครับเลือดจะหมดอยู่แล้วครับ ทีนี้เราก็ ล่อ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  Toxic Death ให้เขายิงเรา นั่นแหละทีนี้ก็ นักธนูเบิ่มเบิ่มเราต้องใช้นักธนูให้เบิ่มเบิ่มเข้าไว้ครับ ยิงเรานี่เออปาพิษใส่เรานี่จะไปปาใส่เพื่อนเราเดี๋ยวเพื่อนเราตาย พยายามล่อให้ยิงข้างหลังครับให้มันหมดหมด wave ไปมากันอีกแล้วครับผมซอมบี้ผีปาพิษทั้งหลาย เขาก็จะพยายามปาลงพื้นอย่างนั้นนะอ้าวตายเลยครับผมถอยก่อนถอยก่อนนักดาบล่อครับจุกโอเค ประมาณนี้แหละเขาก็ไม่น่าจะ ยังจะยิงโดนเราอีกนะ โอ้โหมากันอีกแล้วอือหือตายครับไม่เหลือ พยายามเอาชีวิตรอดกันเองแล้วกันนะอาจิดอนทั้งหลายโอเคครับก็ยังรอดกันเนาะอ่ะเรา รักษาตัวในบ้านกันซะหน่อยดีไหมโอ้รักษาไม่ได้ครับพี่ก็มากันแล้วครับโอเคยิงกันตายไปก่อน พอมันติดตัวเรานี้เราก็จะลำบากหน่อยนะ อยากได้ทองอีกจังเลยอ่ะเราอยากสร้าง เอ่อซอสหวานนะครับ เพราะตอนนี้เรา ไม่มีซอสหวานแล้วทองเซตสุดท้ายได้ถูกส่งมาแล้วนี่คือ ชิ้นสุดท้ายไม่มีให้อีกแล้วเราต้องบังคับซอสหวานแล้วครับ เพื่อที่จะเข้าไปทำการจุกนั่นเอง มาเลย มาเลยไอ้เจ้าผีร้ายทั้งหลายเรานี่วิ่งโอ้โห เขาเรียกว่าผีพุ่งแบบเบิ่มเบิ่ม เบิ่มมากครับโอ้ตายเป็นแถว อือหื อย่าพี่อย่าทำเพื่อนผม ขอร้องล่ะนายช่วยตายๆหน่อยได้ไหมกลับบ้านกันก่อนครับเราติดพิษไหมเราไม่ติดพิษนะซอสบาทเราไม่ติดพิษนะครับเดี๋ยวเราจะทำการดึงเขากลับบ้านนะครับ เนะมาทางนี้ดึงเขากลับบ้านมาทางนี้ อ้าวมีมีทองมาอีกแล้วครับผมอ๋อเมื่อกี้ก็บอกว่าทองเซตสุดท้าย เอาสรุปไม่ท้ายสุดนะครับเรายังได้ทองอยู่โอ้โหนั่นคือเมกาผีปาพิษเอาป้อมรับศึกดีไหมเนี่ยป้อมรับศึกดีกว่าครับ แต่ก็พอสู้ได้อยู่นะแต่อย่าประมาทครับอยู่ใกล้ๆป้อมไว้ดีกว่า อยู่ใกล้ๆป้อมแต่อย่าอยู่ใกล้ๆตูเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่คนละเรื่อง <laughs> มัวซัวกันไปหมดครับณจุดจุดนี้ โอเค โอเคล้มกันไป ผีพุ่งไม่น่ามีปัญหาเพราะว่าเรามีนักธนูเยอะพอสมควรครับโอ้โหไม่มีปัญหาอะไรตายไปแล้วหนึ่งครับนักธนูเรา อะไรที่มันแลจะง่ายๆนี่มันยากกันไปหมดเลยนะครับเนี่ยพวกนายต้องเดินกลับบ้านมาแล้วครับผมซอมบี้หินยักษ์ซึ่งแน่นอนว่าเราจะจู๊เขายากนะครับอันดับแรกเนี่ยเอาพวกผีเดินผีอะไรพวกนี้ให้ตายๆกันให้หมดก่อนนะครับ รอซอมบี้หินยักษ์เดินขึ้นมาทางนี้ แล้วม้วนลงล่างแบบนี้เขาจะทำอะไรเราไม่ได้โอ้โหสุดยอดเนียนกริบ แล้วก็ลอยเขาหันกลับมาหาเราโอ้โหนี่ครับมันต้องอย่างนี้ครับสเต็ปเราก็ตีผีเดินไปก่อนแล้วกันนะครับ คลายเครียดครับ วิ่งเยอะจัดครับเหนื่อยตีผีเดินบ้างแวะยืนตีผีเดินอะไรอย่างนี้ โอเคซอมบี้หินยักษ์เหลือแต่นายแล้วล่ะม้วนลงล่างครับถ้าเขามาใกล้ตัวเรามากเกินไป แล้วก็กลับขึ้นบนให้เขาหันมาตีเราแล้วก็ลงล่างแบบนี้แล้วก็ขึ้นบนแบบนี้ โอ้โหมันต้องแบบนี้ครับยังพอยังเทือนเขาน่าจะมากันแค่นี้เนาะไม่น่ามีกองกำลังอื่นนอกจากนี้นะครับถ้ามีมากกว่านี้นี่ก็คงสู้ไม่ไหวแล้วล่ะนะ โอเคซอมบี้ยักษ์ตายเยี่ยมจบห้านาทีสามสิบห้าวินาทีโอเคก็ถือว่า ใช้ได้ ยากอยู่นะพี่อามว่านะถ้าจังหวะไม่ดีก็คงแพ้อยู่นะครับ สามสองห้าผ่านต่อไปสามสองหกครับภารกิจสามร้อยยี่สิบหกทำลายรูปปั้นศัตรูเจอกับบัตเตอร์แลนด์เฟนฟีเดอร์และพระราชาและเจ้าชายของเขาเดอะไคเฮดเดมครับใครนี่เกลียดเขามากและตกลงที่จะมาช่วยเราสู้นะครับแล้วก็ โมโรไคเนี่ยก็จะนำกองกำลังซอมบี้นะครับกองกำลัง dead มาเสริมทัพกับเรา control unit ได้ทุกรูปแบบเอามาทำไมครับ dead ครับพี่อาร์มอยากได้เป็นพวกไอ้นี่นะไคไรเดอร์พวกนี้มายังจะดีสักกว่านะครับ มาลุยทำลายรูปปั้นศัตรูไม่ใช่ปัญหาหรือเปล่าโอ้โหฝั่งนู้นก็มากันเบิ่มเบิ่มใครมาแล้วครับเราจะทำการ ไปจู๊เขาเนาะต้องไปจู๊แหละนะครับเราจะไม่ปล่อยให้เขา ทำอะไรได้ง่ายๆเราจะเริ่มใช้เป็นจอมเวทนะครับดึงหัวมานั่นแหละสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตโมโรไคต้องแบบนี้ครับ โอ้โหฝั่งนู้นมาเป็นยักษ์แล้วครับ ฝั่งเรายังไม่อะไรเลยครับน่าจะตายด้วยตัวนี้พี่อาร์มโอ้ตายครับ พี่อาร์มบังคับใครได้ไหมบังคับไม่ได้เนาะเออแล้วเราควรทำอะไรครับเอาเราเอาเราเราเราต้องเอาเป็นไอ้นี่ออกมาเนาะจอมเวทเนาะ เฮ้ยแล้วภารกิจนี้ต้องเล่นยังไงครับเนี่ยจะไปจุกกันตรงๆก็คงไม่ได้นะครับเพราะว่า ฝั่งเขานี่มี skin skin ไฟนะครับอ้าวโมโลไคจะตายแล้วครับ ไม่ทันไรเลยครับ ไวมากครับเลือดไหลยังกับน้ำครับตอนนี้เราก็ได้ทำการโต้ตอบเขากลับไปที่บ้านกันแล้วนะ ตอนนี้พระราชาน่าจะมาแล้วนะครับ เจ้าชายไม่ใช่พระราชานะ พี่ยามได้จอมเวทคนที่สองละ เราก็บึ้มใส่หน้าเขาโอ้โห พี่ก็เดินมากันแล้วครับพี่ก็โหดครับกองกำลังเสริมของโมโรไคก็มาเสริมอีกบึ้มไป โมโรไคก็ยืนยืนหลบหลบเขาหน่อยเถอะโอ้โหนายเล่นเดินนำหน้าอย่างเดียวเลยครับ พี่เขาก็โหดเกินไปไง พี่ไม่ระวังตัวพี่เลยไงครับ แล้วมันเดือดร้อนพวกผมเนี่ยเวลา เวลาผมต้องปกป้องพี่เนี่ยแล้วเจ้าชายมันก็มาแล้วเนี่ยพี่ บึ้มไปก่อนตัดกำลังให้ได้มากที่สุดพี่ยามว่าโมโลไคตายแน่เลยมันไม่ยอมหันหลังเลยครับ ไม่ยอมถอยให้ใครครับพี่เขาแบบว่าใจเด็ดมาก โดนตีก็ไม่อะไรครับไม่สะทกสะท้านครับ บึ้มหายไม่หายด้วยครับพี่ยามคงต้องปล่อยโมโลไคตัวนั้นตายไปแล้วล่ะนะดีนะโมโลไคตายเราไม่แพ้นะ ถ้าไม่งั้นพี่ยามก็ไอ้นี่อีกอะ คงต้องอัพมาสู้นะครับ บึ้มเจ้าชายเจ้าชายต้องโดนภารกิจนี้ก็เหมือนกับว่าพี่อาร์มผนึกกำลังจอมเวทโมโลไคเนาะเออแต่ว่าโมโลไคมันตายไปแล้ว โอ้ยอยู่ได้ยังไม่ทันถึงสิบนาทีครับโมโลไคไปซะแล้วครับทีนี้เราต้องมาสู้กับเจ้าชายคนนี้ซึ่ง พี่อาร์มอยากเอาเวทไปฟันไอ้ไปยิงข้างหลังเขาจังเลยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจอมเวทท่านนี้อือหือไม่เอาแล้ว ไม่ยิงข้างหลังแล้วยิงข้างหน้าก็ได้โอ้โหโดน นักธนูเอาธนูสอยเข้าไปครับหายเลยครับผม งั้นเราเล่นแบบ play safe หน่อยแล้วกันนะครับใกล้ละใกล้ละเจ้าชายใกล้จะตายแล้วครับ Prince of Borderland Flame Feeder ครับ เกาะไฟใช่ไหม เกาะไฟใช่ไหมโอเคใช่ไม่ใช่ไม่รู้ฝั่งนู้นเอา Castle Archer ออกมาสู้แล้วนะครับ เขาถอยหลังกลับบ้านนะครับ บึ้มหายเอ้ยยังไม่หายอีก หายแล้วโอเค ออกไปสู้ครับเขาจะหนีไหมเขาจะหนีเราไหมเจอผีปลาพิษเราก็ไปถึงกันหนีเลยครับ ถ้าหนีแบบนั้นเราจะสร้างจอมเวทไปเรื่อยๆนะจริงๆฝั่งเขาสู้เราได้นะแต่เขาไม่สู้นะครับเขาเลือกที่จะเดินหนีไม่เป็นไรอยากเดินหนีก็เดินหนีไปเดี๋ยวเราเอาจอมเวทคนนี้ไปบึ้มแล้วกัน โอ้โหเดินหนีแล้วครับปล่อยไปแล้วกันนะครับเพราะสุดท้ายแล้วเดี๋ยวผีพิษเราก็น่าจะสามารถโจมตีได้นะ เขาจะกลับบ้านไหม กลับครับ อืมโอเคเดี๋ยวก็โดนเดี๋ยวเขาก็โดนถ่ายป้อมไปจนป้อมพังนั่นแหละจอมเวทเรากี่คนละ เจ็ดคนนะครับ เอาละกองกำลังเสริม ที่เป็นประเภทซอมบี้ทั้งหลายตอนนี้ได้หายไปหมดแล้วเราน่าจะได้ทำการโจมตีเขาแบบเนื้อเนื้อบ้างหรือยังครับ เป้าหมายของเราคือข้างหลังครับ นักนูโอ้โหไม่โดนเลยไม่โดนก็ไม่เป็นไร เรา ล้ำหลังเราเราเราเข้าข้างหลังแบบนี้ นักนูโอเค ทีนี้เราก็เอาจอมเอ้ยเอาคนเก็บแร่ครับนั่นแหละเบิ่มกันไป พี่อาว่าน่าจะจบเกมได้แล้วล่ะนะจอมเวทขนาดนี้ต้องจบแล้วล่ะครับ แต่เราไม่รู้กำลังเสริมเขาจะเยอะแค่ไหนนะครับแต่เราก็มีเงินอยู่เยอะนะ มีทองสำรองอยู่พันแปดครับ เอามินเนี่ยนสักคนหนึ่งไปล่อเขาดีกว่านะครับไม่อยากให้เขามาเถอะ <laughs> ล่อไอตัวล่อตายไปแล้ว โอเคถอยนิดนึงครับผมให้พ้นระยะป้อม และเราจะบึ้มเน้นๆแบบนี้หันหลังกันไปบึ้ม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 อืมตายกันยับยับถ้าเราไม่มาเป็นจอมเวทเนี่ยอาจจะลำบากได้นะครับเพราะว่าฝั่งเขามีสะท้อน damage นั่นเองแต่จอมเวทไม่มีไม่ไม่โดนอิทธิพลของการสะท้อน damage ครับ แล้วยังบึ้มได้เรื่อยๆบึ้มได้แบบเบิ่มเบิ่มครับจบครับเป็นภารกิจที่พี่อาร์มไม่ได้จุกเลยนะ คือแบบว่า <laughs> มาด้นสดกันตอนรบจริงตลอดครับภารกิจนี้เออไม่ได้คิดแผนไม่ได้จุกไม่ได้อะไรเลยจอมเวทยัดเวทอย่างเดียวโอเคครับผมสามสองหกผ่านนะเป็นสัปดาห์ที่พี่อาร์มก็ไม่อัพไม่ซื้อไม่ skin ได้นะครับภารกิจสัปดาห์นี้ก็อืมมันก็ไม่ใช่ว่าง่ายนะถ้าจังหวะไม่ดีนี่ก็อาจจะแพ้ได้แล้วก็อาจจะต้องไปอัพมาซื้อไอ้ไปอัพไปอัพอัพรับเล่นครับแบบไม่ใช่ไปซื้อนี่อะไรกันเนี่ยพูดผิดพูดถูกแล้วผมประมาณนั้นประมาณนี้เดี๋ยวเราก็มาเล่นกันใหม่นะครับในภารกิจสามสองเจ็ด สามสองแปดนั่นเองแต่สำหรับวันนี้พี่อาร์ม CatZGamer และเกม Stick War Legacy ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ
ดูแลถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม